มาอีกแล้วนะครับรถสวยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เบสมารีวิวทีเดียวพร้อมกันสองรุ่นสองแบบเลยนะครับคันแรกนะครับเป็นรุ่น Ultra นะครับสีขาวนะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับของเรานะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับในรุ่น Prime นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้งสองรุ่นมีอะไรแตกต่างกันบ้างและทั้งสองคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่คันสีขาวหล่อๆคันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างเปิดหัวด้วยรุ่น Ultra ก่อนเลยนะครับคันนี้ปกติแล้วนะครับเป็นรุ่น Ultra เนี่ยเป็นกระจังหน้าบอลเงิน แล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับวันนี้เบสทำการขัดและพ่นใหม่นะเป็นกระจังหน้าสีดำคิ้วพ่นสีดำใหม่ให้นะครับพร้อมรับประกันโดยศูนย์สีของเบสเองนะครับที่ว่าทำการขัดและอบนะครับขัดสีให้ใหม่นะครับตรงส่วนโลโก้ด้านหน้าติดโลโก้แท้ให้เลยนะครับเป็นตัวที่อยู่ในรุ่น Elite Edition วันนี้เอามาติดตั้งในรุ่น Ultra ให้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับให้สายตาของรถคันนี้มาดูเฉี่ยวขึ้นคือคิ้วด้านหน้าเห็นไหมคิ้วครอบไฟหน้ากับคิ้วครอบไฟเลี้ยวนะครับถ้าใครชื่นชอบให้ตาตาดุดุก็สามารถติดตั้งแบบนี้ได้คันนี้ชุดแต่งด้านล่างติดตั้งเป็น Sport Rider M นะครับตัวนี้เนาะก็จะเป็นขอบสีแดงตรงขอบนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นแดงดำฟ้าหรือว่าไม่มีสีนะครับอันนี้ลูกค้านะครับพี่หวานนะครับเลือกเป็นขอบสีแดงนะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นความโดดเด่นของรุ่น Ultra นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สี่จุดนะครับแล้วก็ระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับขณะที่เราเข้าเกียร์ผิดนะครับด้านหน้าและด้านหลังให้ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์คืออะไรคือเวลาสมมุติว่าเราจอดหันหน้าเข้าหากำแพงเนี่ยหรือหันหลังเข้ากำแพงเนี่ยปกติแล้วถ้าเราหันหน้าเข้ากำแพงเราต้องใส่เกียร์ถอยในการถอยออกใช่ไหมถ้าเราไปใส่เกียร์เดินหน้านะครับพุ่งหากำแพงรุ่น Ultra จะมีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ให้คือรถจะไม่ทำงานให้จะมีเสียงเตือนในห้องโดยสารว่าให้เอาขาออกจากคันเร่งนะเพราะว่ารถเราเข้าเกียร์ผิดอยู่นะครับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับในส่วนของไฟด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนในรุ่น Prime เลยนะครับก็คือมีไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนให้นะครับแล้วก็เป็นไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันสว่างมากเวลากลางคืน แอล อี ดี ติดตั้งมาให้ไฟส่วนด้านล่างมีอะไรติดตั้งเพิ่มมาบ้างมีระบบของไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไฟจะสาดเพิ่มมาให้เพราะอันนี้มันจะสาดแต่ข้างหน้าใช่ไหมแต่อันนี้จะเพิ่มด้านข้างให้เวลาเราเลี้ยวในซอยหมู่บ้านครับก็จะทำให้เห็นมุมอับต่างๆนะครับช่วยให้เราแบบเออ safety ได้เผื่อเห็นคนข้ามถนนนะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับด้านล่างสุดจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะอันนี้คือสเปคในรุ่น Ultra ที่มาจากโรงงานเลยไม่ได้มีติดตั้งอะไรเพิ่มเลยนะครับตรงนี้ที่ติดตั้งเพิ่มตกแต่งเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูในรุ่น Prime ด้านหน้ากันต่อนะครับว่ารุ่น Prime เนี่ยสเปคประมาณไหนกันนะครับอ่ะคันนี้เป็นรุ่น Prime นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะก็ถ้าเป็นสีขาวมุกบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับรุ่น Ultra เมื่อกี้เป็นสีขาวมุกบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะอ่ะให้สังเกตแนวทางการตกแต่งเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือติดตั้งโลโก้ของแท้ให้นะครับเป็นที่อยู่ในรุ่น Elite นะกระจังหน้า คิ้วด้านหน้าเนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นเหมือนในรุ่นของ Ultra นั่นแหละก็คือเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับโครเมียมอันนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่ให้แต่ที่แตกต่างกันคือถ้าใครชอบแบบสายข้างหน้า clean clean ตรงส่วนนี้จะสังเกตว่าคันนี้เป็นของพี่ไก่จากเพชรบูรณ์เนาะก็จะไม่ได้ติดครอบไฟหน้าจะไม่ได้ติดครอบไฟเลี้ยวเพิ่มเติมนะครับแต่ชุดแต่งยังคงตกแต่งให้เหมือนกันจะสังเกตและตอนนี้ครับชุดแต่งครับที่เบสบอกเมื่อกี้เราสามารถเลือกขอบได้เนาะอย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็นเลือกขอบเป็นสีดำแบบปกติเนาะแต่แค่เป็นสีบรอนซ์เงินให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเท่านั้นเองด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินตัดสีดำเท่านั้นเองนะครับให้มีความโดดเด่นนะครับใครเป็นที่สาย clean clean แต่อยากได้ตกแต่งอยู่ตรงนี้ก็สามารถตกแต่งแนวสปอร์ตได้มาดูสเปคเครื่องยนต์ของรุ่น Prime กันดีกว่าสเปคเครื่องยนต์ของรุ่น Prime นะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนในรุ่น Ultra เลยคือ สองพันสี่ ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเกียร์หก speed เหมือนกันประหยัดน้ำมันพอๆกันเลยแทบจะเท่ากันด้วยซ้ำเพราะมันคือสเปคเครื่องเดียวกันและความปลอดภัยล่ะในด้านหน้า Prime มีถูกตัดตรงไหนออกไปบ้าง Prime ที่ถูกตัดออกไปนะครับก็คือจะเป็นระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ที่เราพูดไปเมื่อกี้แต่ระบบที่ยังคงเป็นมาตรฐานและติดตั้งมาให้ก็คือเรดาร์ด้านหน้านะครับมีระบบช่วยชะลอการเบรกให้ระบบช่วยชะลอการเบรกนะครับจะช่วยอะไรก็ในรุ่น Ultra ก็มีนะแต่เบสมาพูดในรุ่น Prime ให้ฟังก็คือเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดคันข้างหน้าเกิดเบรกกระทันหันแล้วเราไม่ได้เบรกกำลังจะชนคันข้างหน้าเนี่ยรถจะมีเสียงเตือนดังตื้อตื้อตื้อเสร็จแล้วถ้าเรายังไม่เบรกอีกนะครับ เอ บี เอส จะทำงานเป็นการจับเบรกและปล่อยเราสามารถเบรกได้ทันท่วงทีถ้าเรามีสติแต่ถ้าเราไม่มีสตินะครับมันคือระบบช่วยชะลอย้ำอีกทีหนึ่งมันจะไม่ช่วยหยุดซึ่งอาจจะทำให้เวลาชนมาสมมติว่าเรามาด้วยความเร็ว แปดสิบ ก่อนชนอาจจะเหลือประมาณ หกสิบ นะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะในส่วนนี้เนาะเผื่อในกรณีที่ว่าเราทำงานเหนื่อยๆแล้วเกิดอาการหลับในนะครับแต่ถ้าเป็นคนสภาพปกติแค่มีอาการเหม่อเท่านั้นก็สามารถบอกได้ว่า safety ได้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะระบบของไฟหน้าล่ะในรุ่นของ Prime ต่างกับ Ultra ไหมก็ต้องยืนยันนะครับว่าระบบไฟที่เบสไปพูดไปเมื่อกี้ในรุ่น Ultra ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกันไฟซีนอนไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวมีให้เหมือนกันหมดตรงนี้ไม่ได้ตัดทอนอะไรออกเลยนะครับเป็นสเปคเดียวให้แค่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้า สี่ จุดและระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของในรุ่น Ultra ก่อนดีกว่าครับมาดูแนวทางการตกแต่งในรุ่นของ Ultra ของคันของพี่หวานก่อนดีกว่านะครับพี่หวานมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียวนะครับคันนี้ปกติแล้วนะครับที่เราเห็นเนี่ยทุกจุดที่เป็นสีดำที่เบสกำลังชี้อยู่นะครับมันคือสีขาวกับสีโครเมียมมาก่อนเช่นอะไรล่ะหลังคาเราหลังคาเนี่ยปกติแล้วเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีขาวเนาะครึ่งคันแบบนี้ไม่มีนะครับสเปคโรงงานไม่มีนะเราทำการขัดและพ่นใหม่ให้นะครับรวมถึงความโดดเด่นที่สุดนะครับและทำให้รถมาลงตัวเนี่ยก็คือขอบกระจกขอบกระจกตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นโครเมียมนะครับซึ่งตรงนี้เป็นงานทำสีที่ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษเลยไม่อย่างนั้นไม่สามารถทำได้นะครับเลยทำให้รถถ้าสังเกตดีๆมันจะมีความตัดครึ่งคันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่วงสปอยเลอร์มาถึงแถวสามแล้วตัดเข้าขอบกระจกสังเกตจาก body ของรถครับมันจะตัดเป็นหลังคาดำให้ความ two-tone ที่สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่จากศูนย์สีของเบสเองแล้วก็ รับประกันต่อเนื่องให้เลย มือเปิดปกติแล้วเป็นโครเมียม จัดให้เป็นสีดำเงาให้นะครับ หูกระจกข้างเช่นกันนะครับ คิ้วล้อคันนี้ติดคิ้วล้อเพิ่มเติมด้วยนะครับทางด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงล้อแม็กอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแม็กขอบ สิบแปด ลายมาเวลนะครับเป็นสีดำใส่น็อตสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินครับให้อารมณ์เหมือนสไปเดอร์แมนของเราเลยนะครับเบสก็เลยเรียกว่าแม็กของมาเวลนั่นเองก็แม็กขอบ สิบแปด ก็เหมาะสำหรับคนที่ว่าใช้รถในเมืองรถติดๆบ่อยๆนะครับถ้าเป็นการออกตัวบ่อยๆแม็กขอบ ยี่สิบ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะในการออกตัวแต่ละครั้งจะกินน้ำมันมากเป็นพิเศษมากกว่าขอบ สิบแปด และค่าใช้จ่ายในยางของ ยี่สิบ ก็จะมีมากกว่าในอนาคตเนอะตรงส่วนนี้ถามว่าใส่ ยี่สิบ ได้ไหมใส่ได้นะเลือกแต่ความเหมาะสมของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้พี่หวานก็เลยเลือกจัดเป็นขอบ สิบแปด นะครับจัดให้จากโชว์รูมไปเลยต่อมาครับเรามาดูสเปคของรุ่น Ultra ที่ติดตั้งมาจากโรงงานดีกว่ารุ่น Ultra มีอะไรบ้างรุ่น Ultra ความโดดเด่นของรุ่น Ultra นะครับรุ่นนี้มีระบบ Blind Spot Warning ให้ก็คือระบบเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาในกรณีที่ว่ารถจะมาแซงด้านซ้ายหรือด้านขวาจะมีทั้งไฟและเสียงเตือนที่กระจกมองข้างให้และไฟ แอล อี ดี ที่หูกระจกไฟเลี้ยวตัวนี้ก็มีติดตั้งมาจากโรงงานให้นะครับส่วนภายในของรุ่น Ultra ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้นะมาพร้อมกับแอร์แบ็กเจ็ดลูกนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับให้แปดทิศทางเลยนะคู่หน้าเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับภายในก็ยังมีหน้าจอผู้ขับขี่นะครับที่เป็น สาม ดี ด้วยนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ wireless charger นะครับส่วนของแอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะครับเกียร์หก speed นะครับกระจกมองหลังนะครับตัดแสงให้แบบอัตโนมัติเลยทีเดียวอันนี้ก็คือสเปคของรุ่น Ultra ที่จัดมาให้เต็มๆเลยถ้าพูดจริงๆ Ultra ก็คือแทบจะเป็นรุ่นท็อปเลยก็ว่าได้นะครับเป็นลอง edit แค่การตกแต่งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสเปคในรุ่น Prime ดีกว่าเผื่อใครที่ตัดสินใจอยู่ระหว่างสองรุ่นนี้แล้วตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะไปรุ่นไหนดีเราไปดูออปชันของรุ่น Prime กันคันนี้อยู่ในรุ่นของรุ่น Prime แล้วนะครับรุ่น Prime สังเกตได้เลยคันนี้ตกแต่งเหมือนกันเลยนะทั้งสองคันนะต่างกันแค่ล้อนะครับก็ที่เห็นเป็นสีดำเหมือนที่เบสบอกเลยว่าตรงจุดราวหลังคาหลังคาหูกระจกมือเปิดขอบกระจกตรงนี้ตัดเป็นสีดำแบบนี้คืองานพ่นสีทางโชว์รูมเราพ่นให้นะครับส่วนคิ้วล้อติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับใครต้องการแนวทางการตกแต่งนะอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสีใหม่ของ สองพันยี่สิบสี่ เลยจะให้ความเข้มขึ้นนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของล้อแม็กครับคันนี้ของพี่ไก่แล้วก็พี่สามารถนะครับเลือกเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับเหมือนที่เบสบอกว่าเอ้ยถ้าเรารู้ว่าการใช้งานของเราเนี่ยวิ่งทางไกลเป็นหลักนะครับไม่ได้รถติดติดออกตัวบ่อยๆก็สามารถเลือกติดตั้งขอบ ยี่สิบ ได้ก็จะสังเกตว่าพอเป็นขอบ ยี่สิบ แล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกลายต่างๆที่เราชอบได้เช่นกันอย่างเมื่อกี้ของพี่หวานเนาะเป็นลายมาเวลใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นลายออกเหมือนคล้ายๆซี่กิ่งไม้ซี่เขากวางนะครับที่เป็นอีกหนึ่งลายยอดฮิตของ Mac Oasis เลยนะครับที่สังเกตได้นะก็จะออกมาสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับก็ใครชื่นชอบ สิบแปด หรือ ยี่สิบ นะถึงตอนนี้ก็ฝากเม้นบอกกันได้นะเอ้ยสีขาวแม็กขอบ สิบแปด หล่อมากเลยสีบอลเงินแม็กขอบ ยี่สิบ หล่อมากเลยอันนี้ก็บอกกันได้นะมามาถึงสเปคของในรุ่น Prime กันดีกว่านะครับสเปคของในรุ่น Prime ก็บอกว่าที่ถูกตัดออกไปจากเมื่อกี้ก็จะมีอะไรบ้างมา สเปคของในรุ่น Prime นะครับก็ต้องบอกว่าแน่นอนครับมันคือรุ่นเริ่มต้นออปชันมันจะน้อยกว่าในรุ่น Ultra อยู่แล้วนะครับอย่างเช่น blind spot เมื่อกี้นะครับที่มีเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาครับในรุ่น Prime ก็จะไม่มีนะคราวนี้เวลาเราเปลี่ยนเลนเราจะเหมือนรถปกติที่เราใช้กันทั่วไปครับคือเราต้องระมัดระวังด้วยตัวเองภายในจะสังเกตว่าเป็นเบาะหนังให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเป็นภายในของรุ่น Prime เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำล้วนจะไม่เป็นสีแดงตัดสีดำเบอร์กันดี้เหมือน Ultra และในส่วนของเบาะไฟฟ้าเช่นกันนะครับในรุ่นของ Ultra เนี่ยที่เบสพูดไปเมื่อกี้ก็คือคู่หน้านะก็หมายถึงว่าคนขับกับคนนั่งแต่ถ้าเป็นในรุ่น Prime จะเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะอันนี้เทียบสเปคกันดีๆนะครับในระบบของความปลอดภัยนะครับยังมีความแตกต่างอีกหนึ่งจุดก็คือ Airbag นะครับใน Airbag ของรุ่น Prime เนี่ยจะมีให้สองลูกแต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra คันสีขาวนะครับจะมีให้เจ็ดลูกนะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักนะครับว่ามองรุ่นไหนที่เหมาะกับการใช้งานของครอบครัวของแต่ละท่านมากที่สุดนะครับถ้าเป็นรุ่น Prime นี่ก็คือแบบโอ้ยแค่พูดถึงรุ่นเริ่มต้นได้ออปชันขนาดนี้เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ถือว่าคุ้มแล้วแต่ถ้าอยากได้ระบบความปลอดภัยสูงสุดอยากได้เทคโนโลยีสูงสุดก็อาจจะเป็น Ultra หรือ Elite อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของด้านในนะครับคราวนี้เขาบอกเลยว่าต่างกันจำไม่เยอะแล้วในของหน้าตาต่างๆตัวนี้ในรุ่น Prime นะครับเข็มไมล์นะครับจะเป็นเข็มไมล์แบบปกติเนาะเหมือนที่เราเห็นเลยในภาพ insert ที่ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra เหมือนที่เบสบอกว่ามันจะเป็นภาพ สาม ดี แต่ในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอฝั่งซ้ายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาให้เหมือนกันนะครับหน้าจอเนี่ยมันเป็นหน้าจอเดียวกันเลยนะครับถัดลงมานะครับในของระบบแอร์นะครับแอร์จะเป็นอุณหภูมิแยกซ้ายขวาเหมือนกันแต่คราวนี้ที่แตกต่างกันคือว่าในรุ่น Prime ครับหน้าตามันเหมือนกันก็จริงแต่มันไม่มีระบบเครื่องฟอกอากาศมันจะมีเฉพาะในรุ่น Ultra และ Elite นะครับลงมาอีกนะครับเป็นในส่วนของ Wireless Charger Wireless Charger เนี่ยอาจจะมีติดตั้งให้กับทั้งสองรุ่นอยู่แล้วหรือความจริงอ่ะติดตั้งในทุกรุ่นของ Pajero Sport แล้วรวมถึงเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold ด้วยนะครับติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้ทุกรุ่นเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือกระจกมองหลังนะครับตัวนี้จะไม่ตัดแสงนะแบบอัตโนมัติเราจะต้องกดตัดแสงเองนะครับที่ตรงก้านมันเนาะเนี่ยแหละครับที่แตกต่างกันแต่จอกลางในส่วนของผู้โดยสารแถวสองกับแถวสามเนี่ยก็ยังคงมีให้เหมือนเดิมพร้อมหูฟังอินฟราเรดอีกสองชุดให้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าออปชันในรุ่นเริ่มต้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยระบบล็อกความเร็วเนี่ยเป็นแบบแปรผันให้ด้วยนะครับไม่ใช่ระบบล็อกความเร็วแบบปกติทั่วไปนะครับเป็นเวอร์ชันแบบแปรผันตัดกำลังที่ศูนย์ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคในด้านหลังของทั้งสองรุ่น Prime และ Ultra ก่อนดีกว่าครับแล้วแนวทางการตกแต่งของพี่หวานและพี่ไก่กันเราจะเริ่มด้วยของพี่หวานก่อนนะในรุ่น Ultra นะครับสปอยเลอร์หลังพ่นให้นะครับตัวนี้ติดครอบไฟท้ายให้ติดคิ้วฝาท้าย แอล อี ดี ให้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยกันรอยฝาท้ายติดให้นะครับในแนวทางของชุดแต่งแน่นอนครับเป็นชุดแต่งแบบท่อเหลี่ยมนะครับที่เป็นยอดฮิตอยู่นะวันนี้เลยก็ให้ความลงตัวนะครับในการตกแต่งนะเป็นสีขาวตัดสีดำ two-tone นะออกมาสวยๆเลยและในในรุ่น Ultra นะครับมีระบบฝาท้ายไฟฟ้าให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคืออุปกรณ์ที่ใช้งานต่างๆนะครับและส่งคืนให้กับลูกค้าด้วยอันไหนที่เราทำการเปลี่ยนนะครับเราจะคืนของเก่าให้กับลูกค้าด้วยนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับมีระบบป้องกัน การหนีบให้นะครับ ตัวนี้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ในการเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Ultra นะครับกับรุ่น Elite เนี่ยสามารถเปิดได้ ห้า รูปแบบ ห้า รูปแบบจากไหนบ้างนะครับ ก็คือที่เบสกดอยู่เลยนะครับหนึ่งรูปแบบ kick sensor นะครับสองรูปแบบนะครับ กดจากภายในรถนะครับมีปุ่มนะครับสามรูปแบบนะครับ กดที่รีโมทนะครับเป็น double click นะครับเป็นรูปแบบที่สี่นะครับและรูปแบบสุดท้ายนะครับก็คือกดที่ Mitsubishi Application ของเรานะครับสามารถเปิดผ่านโทรศัพท์ได้ในรุ่นของ Ultra และ Elite นะครับนี่คือสเปคเลย เซนเซอร์กะระยะจอดด้านหลังมีมาให้อีก สี่ จุดในรุ่นนี้นะ ก็บอกได้ว่าไฟเขาเรียกว่า Light Guiding แบบนี้มีติดตั้งให้สวยๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสีขาวถ้าเป็นตัด two-tone โดดเด่นแบบนี้ก็บอกได้ว่าออกมาหล่อๆไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเราไปดูสีบรอนซ์เงินเวลาตกแต่งจะเป็นแบบไหนกันครับและคันนี้ครับคือของพี่ไก่นะครับก็จะสังเกตว่าแนวทางการตกแต่งจะต่างกันนิดนึงนะครับคันนี้จะไม่ได้เน้นความตัดในส่วนของระบบไฟนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบปกตินะจะไม่มีครอบไฟท้ายนะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบของลูกค้าได้เลยสปอยเลอร์พ่นให้เหมือนกันนะครับไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เบสสามารถพ่นให้ได้เหมือนกันหมดนะคิ้วฝาท้ายเปลี่ยนเหมือนกันนะครับกันรอยฝาท้ายตกแต่งเหมือนกันแล้วก็ชุดแต่งสังเกตว่าเป็นท่อเดี่ยวเหมือนกันนะครับก็หมายความว่าแนวทางการตกแต่งเนี่ยออกมาคล้ายกันก็จริง แต่ที่แตกต่างกันเลยคือสีรถและล้อนะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะว่าชอบเป็นรูปแบบไหนตรงไหนพ่นไม่พ่นสเกิร์ตหน้าตาต่างๆ สามารถเลือกได้แล้วมาดูสเปคออปชันในรุ่น Prime กันที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ฝาท้ายไฟฟ้าไหมฝาท้ายไฟฟ้าเช่นเดียวกับในรุ่น Ultra เลยคราวนี้ครับหมดห่วงเลยแต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นแบบรุ่น Prime เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะมีระบบป้องกันการหนีบให้หรือเปล่าครับดู นี่ครับ มีระบบป้องกันการหนีบให้เหมือนเช่นกันนะครับ คราวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเอ้ยเราดูเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ออปชันจะถูกออกถอดออกเยอะหรือเปล่าก็เหมือนที่บอกครับออปชันถูกถอดออกไปไม่เยอะเลยนะครับกับราคาที่แตกต่างกัน ระบบไฟเป็น แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะ Ultra ที่เป็นนะ รุ่นนี้เป็นให้เหมือนกัน เซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหลังมีให้ สี่ จุดเหมือนกันนะครับแค่ว่าไม่มีตัดกำลังเครื่องยนต์ด้านหลังเท่านั้นเอง ย้ำอีกทีนึงรุ่นนี้ยังคงมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เหมือนกัน แต่การสั่งงานนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจัดงานได้แค่ สี่ รูปแบบไม่ถึง ห้า รูปแบบ อีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่มีก็คือจากแอปพลิเคชันรีโมทเท่านั้นเองนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าออปชันในรุ่น Prime ก็จัดให้เต็มหายห่วงเลย และนี่ก็คือการตกแต่งแนวทางทั้ง สอง รุ่นนะครับทั้งรุ่น Prime และในรุ่น Ultra นะครับรวมถึงสเปคที่มีแตกต่างกันด้วย ใครที่ลังเลอยู่ว่าเฮ้ยกลัวออกรุ่น Prime แล้วจะตกแต่งแบบนี้ไม่ได้ หรือออกรุ่น Ultra แล้วจะตกแต่งแบบนี้ไม่ได้ วันนี้เบสเอามารีวิวให้ดูแล้วนะครับไม่ว่าลูกค้าเพื่อนๆนะครับจะเลือกรุ่นไหนก็แล้วแต่สามารถตกแต่งแบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลย ขอเพียงแค่บอกเบสมาเดี๋ยวจัดให้ครับแล้วก็สเปคต่างๆที่เห็นในคลิปก็คือข้อแตกต่างทั้งหมดระหว่างในรุ่น Prime กับ Ultra ถ้าใครอยากรู้ลึกๆกว่านี้สามารถพิมพ์ข้อแตกต่างระหว่าง Prime กับ Ultra ได้เบสได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับว่าเอ้ยเจาะลึกให้เลยว่าสุดท้ายแล้วราคาที่แตกต่างกันประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนี่ยรุ่นไหนคุ้มและเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ไม่ต้องพิมพ์เป็นกำลังใจก็ได้ครับแค่เลือกมาว่าเพื่อนๆชอบสีไหนเป็นพิเศษกันนะครับวันนี้ตัวเบสขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.